สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับผมช่อง TVmnaxd คนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เรากลับมาแล้วหายไปนานกันเลยใช่ไหมล่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมารีวิว ตัวละครในโปรเจกต์ Smash Class เป็นมันเป็นคลาส D นี่แหละคลาส D น่าจะคลาส D นะ ทั้งหมด ผมจะรีวิวคลาส D ทั้งหมด ซึ่งผมเคยรีวิวคลาส มันชื่อคลาสเร็วฟะ ผมจำไม่ได้จริงๆนะทุกคนก็ขออภัยด้วย แต่นี้น่าจะเป็นคลาส D นะ โอเคนี่ นี่คือผมจะมารีวิวตั้งแต่ตัวนี้เลยครับ อ่ะ นักบวช ชื่อไทยมันแปลได้ งี่เง่ามาก เดี๋ยวตัวรีวิวเราไปไหน ผมเบาเสียงก่อนนะครับ ผมเบาเสียงก่อน อ่า งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราหาตัว dummy ได้เลยแล้วกัน โอเคนะครับ เราก็เจอแล้ว ซึ่งเราจะ combo ให้ดู โอเค รีวิว skill แรกก่อนนะครับ skill แรกเป็นก่อน โอเค skill แรกเป็นการ คัด มันแหลกมาก โอ้ งั้น โอเค รีวิว skill หนึ่งนะครับ นี่ skill หนึ่งจะทำ damage ประมาณ ผมนับไม่ทัน skill สองจะทำ damage ประมาณ เท่าไหร่ เท่าไหร่ฟะ ให้ทุกคนเราไปหาเองก็แล้วกัน ผมบวกเลขไม่เก่ง อี โอ้ย ซึ่ง skill สามเป็นการเอากระบองกระแทกไปข้างหน้าด้วยความรุนแรง damage น่าจะประมาณยี่สิบเก้าแล้วเมื่อกี้ ไม่ก็สิบเก้า น่าจะสิบเก้า เมื่อกี้ damage สิบเก้า โอ้ย damage สิบเก้า ตัดไป ตัดไปตัวต่อไปกันเลยครับ เดี๋ยวรีวิวตัวแรกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมารีวิวคลิปถัดไปนะครับ ลาก่อน บ๊ายบาย